สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามคุณพี่ FC นะครับที่ถามเกี่ยวกับเรื่องวงจรไฟเลี้ยวนะครับ ผมก็ไม่เคยได้ทำลงคลิปให้พี่ๆได้ชมสักทีนะครับสำหรับวงจรไฟเลี้ยวนะครับ อย่าลืมเตรียมกระดาษปากกานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอาวงจรไฟเลี้ยวพื้นฐานเลยพื้นฐานเอาแบบพื้นฐานนะ เมื่อเราทำเข้าใจพื้นฐานแล้ว เราไปเจองานอื่นมันก็เดี๋ยวมันเข้าใจไปเองนะครับผมอ่าไฟเลี้ยวมันก็จะมี flasher ไฟเลี้ยว รีเลย์ไฟเลี้ยวนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีสามขานะครับ แต่มันจะเป็นปลั๊กสี่นะครับ แต่ว่าใช้จริงๆมันจะมีสามขา ถ้าอย่างนี้ก็เป็นตัวใหญ่ก็ไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ ต่อเหมือนกันนะครับ สิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ต่อเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องมันก็ตัวใหญ่กว่า มันก็จะมีเสียงดังกว่านะครับ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ แล้วมันก็จะมีฟิวให้ด้วยนะครับ มีฟิวตรงนี้ให้เราด้วยสำหรับใส่พวกหกล้อสิบล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของกระบะนะครับ ของกระบะ หรือว่าเราจะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่ผมก็เอาใช้ของรถยนต์นี่แหละ ไปใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวหรือพวกหลอดไฟหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ผมแปลงของรถยนต์ใส่หมดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทนกว่านั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวงจรไฟเลี้ยวนะครับ นี่จะมีอะไร อ่า รีเลย์ไฟเลี้ยวหรือว่า flasher นะครับ flasher ไฟเลี้ยวนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวหรือว่านี่ไงมันเขียนว่าอะไร flasher นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ก็จะมีอยู่สามขานะครับ ผมจะกำหนดรูปให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่าเป็นเป็นเป็นสามเหลี่ยมดีกว่า มันจะได้เข้าใจง่ายโอเค เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีขั้ว มีอยู่สามขั้วนะ เอาตามเอาตามมันเลยอ่า ส่วนมากขั้วบนก็จะเป็นขั้ว E E นะครับ แล้วก็อันนี้ขั้วบนนะเป็น E นะไปช้าๆนะครับสำหรับมือใหม่นะขั้วนี้ก็จะเป็นขั้ว B นะครับ B ส่วนขั้วนี้นะครับก็จะเป็นขั้ว L นะครับ L นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็จะกำหนดให้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็เป็นขั้วลบนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เนาะทีนี้ ตัวนี้ก็คือสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจเราจะวาดยังไงดีอ่ะเอาวาดเป็นกลมๆแล้วกัน เป็นกลมๆแล้วกันนะเป็นกลมๆแล้วกันนะ ก็มี B เอาแบบสามขานะ เอาแบบสามขา ก็มีเอาขานี้ดีกว่า B แล้วก็ A C C หรือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ ไอ จี ก็ได้ถ้าสวิตช์กุญแจตัวเล็กมันจะเป็น ไอ จี ถ้าตัวใหญ่มันจะเป็น เอ ซี ซี นะครับ เขียนว่า ไอ จี ไอ จี นะครับ แล้วก็ขั้วนี้ก็คือขั้ว ขั้ว S นะครับขั้วเวลาที่เราบิดสตาร์ทนะอืม แล้วก็จะมีอะไรอ่ะวงจรไฟเลี้ยวมันถึงทำงานได้ มันก็จะมี สวิตช์ไฟเลี้ยวนะเราเอามาอยู่ข้างนี้แล้วกัน สวิตช์ไฟเลี้ยวที่เราเปิดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ มันอ่ะเราจะกำหนดให้มันเป็นรูปแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันดับนะเห็นไหม แบบนี้นะครับเป็นหัวปุ่มแบบนี้เนาะไฟเลี้ยวเนาะอ่า ผมว่าจะวาดไม่สวยนะสวิตช์เขียนมันก่อนว่าสวิตช์เปิด สวิตช์ เปิด เปิดไฟ มันก็จะมี หลักการทำงานมันมันจะมีสายอยู่สามเส้นนะผมจะกำหนดให้มันเป็น หนึ่ง สองแล้วก็ สามแบบนี้นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้มันก็จะมีสายหลักการทำงานอยู่สามเส้นนะครับ แล้วอีกสุดท้ายเลย สุดท้ายเลยก็คืออะไร หลอดไฟนะครับหลอดไฟหลอดไฟ ผมก็จะวาดขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลอดไฟหนึ่งจุดนะหนึ่งจุด ไฟเลี้ยวมันมีหนึ่งจุดนะครับ หลอดไฟมันก็จะมีอะไรมีสองขั้วนะครับก็คือมี ขั้วแรกก็คือบวกนะครับ ขั้วที่สอง ก็คือลบนะครับลบนะอ่าเห็นไหมเห็นชัดเจนไหมครับนี่นะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันที่ เริ่มแรกเลยคือจุดกำเนิดเลยนะครับ ลบก็ลงกาวไปนะครับลงกาวไป ไฟบวกก็ ผ่านฟิวเมนก่อนนะมีฟิวเมนนะอ้าวอันนี้ฟิวฟิวเมนก่อน ฟิวเมนแล้วมาปั๊บอ่าผ่านฟิวเมนออกจากฟิวเมนมาเข้าที่ขั้ว B นะครับขั้ว B ขั้ว B ออกจากขั้ว B เมื่อเรา on กุญแจไฟเลี้ยวเวลาที่เราจะเปิดเราต้องเปิดกุญแจก่อนนะมันถึงทำงานนะครับไม่ใช่ผ่าหมากนะ ไฟเลี้ยวเมื่อเราเปิดกุญแจปั๊บมันก็จะมาที่ ขั้ว เอ ซี ซี หรือว่าขั้ว ไอ จี มันก็จะออกมาปั๊บออกมาแล้วไปไหนก่อนครับยังไม่เข้า pressure นะยังไม่เข้า pressure มันจะไปเข้าแผงฟิวในตัวรถก่อนนะครับ ฟิว ฟิวนะในตัวรถที่มันเป็นเยอะๆนะ เมื่อออกจากแผงฟิวเสร็จปั๊บ อ่า มันก็จะไปเข้าขั้ว B อ่าของ pressure นะครับขั้ว B ของ pressure ส่วนขั้ว E ตัวนี้ก็ลงกาวไปนะครับลงโครงไปปุ๊บนะครับ เข้าขั้ว B ของ pressure ทีนี้มันจะยังไม่ทำงานนะครับมันจะยังไม่ทำงานยังไม่ครบวงจรนะ ขั้วนี้ไฟเลี้ยวเรามันจะมีสาม สามขั้วนะครับสามมันจะมีสายสามเส้นนะสายสามเส้นนะ เราก็จะกำหนดให้มันเป็น ซ้ายเป็น L ขวา ขวาก็เป็น R นะครับขวาก็เป็น R ทีนี้ สาย L จาก pressure นะครับ สาย L จาก pressure ก็จะมาเข้าที่ สาย L ของสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่เราจะเปิด หรือเราจะใส่เป็นสวิตช์สามทางอ่ะ ที่ว่าเปิดขึ้นเปิดลงเปิดขึ้นเปิดลง และเอาสายเส้นนี้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเปิดขึ้นไปมันก็สับไปข้างบน เปิดลงมามันก็สับมาข้างล่างนะครับ สำหรับรถอีแตนน่ะนะก็จะใช้สวิตช์สามทางแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จาก pressure ก็จะมาเข้าที่สวิตช์นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ปั๊บนะครับ pressure มันจะทำงานนะครับ L นี่ก็คือสายหลอดนะครับ ให้ mark ไว้ว่าสายหลอดหลอดไฟนะครับ L นี่คือหลอดไฟ เมื่อสายหลอดมันมาจ่ออยู่ตรงนี้นะ ไฟเข้าแล้วมันมาจ่อมันจะยังไม่ทำงาน เมื่อเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาล่ะ ถ้าเราเลี้ยวขวาเราเปิด ขวาปั๊บ มันก็จะส่งเป็นสะพานไฟในนี้นะ มันก็จะส่งมา ส่งมาหาหาตัว R R คือข้างขวาข้างขวาก็วิ่งเข้ามาหาหลอดขวานะครับ มาเข้าทางขั้วบวกนะ ไม่เข้าทางขั้วลบนะขั้วลบของหลอดไฟมันก็จะลงโครงไป ลงมีสายลบของมันนะครับ เมื่อเราเปิดซ้ายปุ๊บมันก็จะออก จากขั้ว L นี่เหมือนกัน วิ่งมาปั๊บก็วิ่งเข้ามาหาที่ หลอดซ้ายนะครับขั้วบวกนะครับอ่าอันนี้ผมกำหนดวาดรูปหลอดหลอดเดียวนะ เมื่อเราสลับขึ้นลงนะครับ นี่ก็คือวงจรไฟเลี้ยวนะครับ มันก็จะทำงาน เมื่อมันช็อตนะครับ เมื่อมันช็อตปั๊บฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดนะครับเนี่ยฟิวส์ตัวนี้ก็จะขาดปุ๊บนะครับฟิวส์ main ไม่ขาดนะฟิวส์ที่อยู่ในรถอ่ะมันจะขาดนะครับอ่าเมื่อมันช็อตนะครับ อ้าวแล้ว แล้วผ่าหมากอ่ะ ผ่าหมากมันทำงานยังไงอ่าผ่าหมากมันทำงานยังไง ทีนี้ผ่าหมากมันก็จะมีสวิตช์ผ่าหมาก มันก็เดี๋ยวผมจะกำหนดให้มันอยู่ตรงไหนดี อ่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วกัน มันก็จะมีสวิตช์ผ่าหมากอีกหนึ่งตัวใช่ไหมปึ๊บ ไอ้ผ่าหมากนี่มันก็จะมีหลายเส้นอ่ะ ห้าเส้นหกเส้นเจ็ดเส้นอ่ะแล้วแต่นะผมก็ไม่ได้นับ หนึ่งในนั้นมันก็มี B แหละ B ก็คือไฟตรงเลยนะ B ตัวนี้เป็นไฟสวิตช์นะ B ที่เข้า pressure เนี่ยเป็น ไอ จี เป็นไฟสวิตช์นะ แต่ B ที่เข้าผ่าหมากคือเป็นไฟตรงนะครับ เป็น B บวก ก็คือเวลาที่เราไม่ต้องเปิดกุญแจรถทรงรถเสีย เราปิดกุญแจอยู่เรากดได้เลยอ่านะครับ ก็เป็น B บวก ก็จะมีไฟมาเข้าเส้นหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะมีสายหลอดเนี่ยสายหลอด R เนี่ย มาเส้นหนึ่งสายหลอด L เนี่ยมาเส้นหนึ่งนะครับ มาเส้นหนึ่ง แล้วมันก็จะมีสาย L ที่ไปเข้า pressure เนี่ยอีกเส้นหนึ่งนะครับ
พ่อลูกค้ามา
อ้าวลูกค้าเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาต่อนะ มาต่อครับ พอดีมีรถมาเติมยาแอร์ขัดจังหวะนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ย อ่าถึงผ่าหมากนะครับ ถึงผ่าหมากนะ ผ่าหมากก็จะมีสวิตช์ผ่าหมากนะครับ แล้วก็จะมีไฟตรงเข้านะครับ ไฟตรงเข้าสวิตช์ผ่าหมากนะครับ เส้นหนึ่งเพราะว่าเราไม่ต้องเปิดกุญแจเราสามารถกดผ่าหมากได้เลยนะ แล้วมันก็จะมีสายจาก สายจาก pressure เนี่ยมาเข้าที่สวิตช์ผ่าหมากด้วยนะครับ มาเข้าที่สวิตช์ผ่าหมากด้วย แล้วก็มีสาย หลอดเนี่ยซ้ายขวามาเข้าที่สวิตช์ผ่าผ่าหมากด้วยนะครับเมื่อเรากดผ่าหมากนะครับเมื่อเรากดผ่าหมากนะครับ มันจะติดทันทีเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปิดกุญแจไม่ต้องมารอสาย B บวก ไฟสวิตช์ เอ ซี ซี เส้นนี้นะครับมันจะมี ไฟจากสวิตช์เนี่ยย้อนเข้าไปนะย้อนเข้าไปแต่พอมันย้อนเข้าไปเสร็จ ไฟมันจะไม่ย้อนกลับมาเส้นนี้นะ ถ้าไฟมันย้อนกลับมาเส้นนี้มันจะทำให้ไฟหน้าปัดโชว์นะครับ มันจะไม่ย้อนกลับมาเส้นนี้นะมันจะมีตัวคั่นอยู่นะครับ สำหรับผ่าหมากนะครับเมื่อเรากดแท็บนะครับมันก็จะทำงานทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ก็คือ วงจร ไฟเลี้ยวนะครับวงจรไฟเลี้ยวนะครับถ้าไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถาม ไว้ด้วยแล้วกันนะครับหลักๆมันก็จะมีการทำงาน สามเส้นนะครับ B E L นะครับ ถ้าเราเข้าใจวงจรพื้นฐานพวกนี้เราจะสามารถไปต่อ วงจรอื่นๆได้นะครับอย่างเช่นสมมติ สมมุติว่า ไอ้พวกไฟเลี้ยวพวกสิบล้อนะพวกเดกงเดก้านะครับมันจะไม่ใช้กล่องแบบนี้นะกล่องมันก็จะเป็นกล่อง กล่องใหญ่ๆนะกล่องใหญ่ๆแบบนี้สี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วมันก็จะมีสายเยอะแยะมากมายเลยสายเยอะแยะมากมายเลย เป็นสิบสิบเส้นอ่ะอ่า มันก็จะมี ถ้าถ้าเรา ถ้าเราจะจะใส่เป็น pressure ธรรมดาแบบนี้เราจะต้องแยกคือใช้ pressure แบบนี้สองตัวนะครับต้องแยกซ้ายแยกขวาในในตัวกล่องมันอ่ะมันจะกำหนดสายมาให้เลยว่า สายนี้เป็นเลี้ยวซ้าย สายนี้เป็นเลี้ยวขวาอ่าสายนี้เป็นดินสายนี้เป็นดินนะครับสายนี้เป็นไฟเข้าอ่าสายนี้เป็น ไฟของผ่าหมากที่มาเข้าอ่านะครับมันจะมีวงจรอยู่ข้างในนี้เลยนะครับถ้าเราต้องการแปลงส่วนมากเวลามันเสียหากล่องเดิมไม่ได้ก็จะแปลง แปลงก็คือดึงแค่สายซ้ายออกมาสายขวาออกมานะครับผมดึงแค่สองเส้นนี้ออกมาปั๊บนะครับใช้แค่สองเส้นอ่ะอันไหนไปเลี้ยวซ้ายอันไหนไปเลี้ยวขวาแค่นั้นนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้แล้วเราก็วางวงจรใหม่มาเข้า pressure ตัวนี้นะครับ เราก็เอาสายเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปต่อกับสวิตช์ เลี้ยวซ้ายอ่าแล้วเราก็เอาสายเลี้ยวขวาเนี่ยไปต่อเข้ากับสวิตช์เลี้ยวขวานะครับส่วนสาย L เนี่ยก็มาเข้าที่ pressure ตามวงจรนี้เลยนะครับถ้าเราเข้าใจวงจรนี้เราก็จะแปลงแปลงได้นะครับแปลงได้หลายวงจรเลยนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ เป็นประโยชน์นะครับมันอาจจะขัดจังหวะช่วงหนึ่งนะผมอาจจะพูดครบหรือไม่ครบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียง เท่านี้นะครับผมพี่พี่ เอฟ ซี สวัสดีครับ